สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ก่อนจะมาเริ่มเรียนกันเรามาสวัสดีกันก่อนนะคะ เด็กๆพนมมือขึ้นค่ะ 1 2 3 4 สวัสดีคุณครู หนูจะตั้งใจเรียน สวัสดีคุณครู หนูจะตั้งใจเรียน สวัสดีคุณครู หนูจะตั้งใจเรียน สวัสดีค่ะคุณครูกิฟต์
สวัสดีครับคุณครูฟิล์ม
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะในวิชาดนตรี ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนเดี๋ยวเรามาทบทวนเรื่องสัญญาณมือเสียงโด เสียงเร และก็เสียงมีกันก่อนนะคะ เริ่มต้นด้วยสัญญาณมือเสียงโดค่ะ เดี๋ยวเรามาปฏิบัติพร้อมออกเสียงโดไปพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4 โด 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 1 2 3 4 โด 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 ต่อด้วยสัญญาณมือเสียงเรค่ะ เรามาปฏิบัติพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 เร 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 1 2 3 4 เร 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 ต่อด้วยสัญญาณมือเสียงมีค่ะ เรามาปฏิบัติพร้อมออกเสียงมีไปพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4 มี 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 1 2 3 4 มี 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 สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะมารู้จักสัญญาณมือแทนเสียงฟา กับสัญญาณมือที่แทนเสียงซอนกันค่ะเด็กๆ เริ่มต้นด้วยสัญญาณมือเสียงฟาค่ะ เราไปดูภาพสัญญาณมือเสียงฟากันก่อนนะคะ และนี่ก็คือสัญญาณมือเสียงฟาค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาทำตามคุณครู โดยเราจะออกเสียงฟาไปพร้อมๆกับทำสัญญาณมือด้วยนะคะ 1 2 3 4 ฟา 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 อีกรอบนะคะ 1 2 3 4 ฟา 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 ต่อไปจะเป็นสัญญาณมือเสียงซอนค่ะ เราไปดูภาพสัญญาณมือเสียงซอนกันก่อนนะคะ และนี่ก็คือสัญญาณมือเสียงซอนค่ะเด็กๆ เด็กๆดูภาพตามไปเลยนะคะ โดยเราจะออกเสียงซอนไปพร้อมๆกับทำสัญญาณมือค่ะ เด็กๆพร้อมนะคะ 1 2 3 4 ซอน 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 อีกครั้งนะคะ 1 2 3 4 ซอน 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 เก่งมากค่ะ เรามาทบทวนความจำกันหน่อยนะคะ เมื่อเด็กๆเห็นโน้ตตัว F เด็กๆจะต้องทำสัญญาณมือพร้อมกับออกเสียงฟาค่ะ และเมื่อเด็กๆเห็นโน้ตตัว G เด็กๆจะต้องทำสัญญาณมือพร้อมกับออกเสียงซอนตามภาพเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันหน่อยนะคะ ให้นักเรียนปฏิบัติสัญญาณมือตามตัวโน้ตที่กำหนดให้ค่ะ เริ่มต้นด้วยข้อที่ 1 นั่นก็คือโน้ตเสียงอะไรคะ เสียงฟาค่ะ โดยคุณครูจะเปิดจังหวะไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาปฏิบัติพร้อมกัน 1 2 3 4 ฟา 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 เดี๋ยวอีกรอบนะคะเด็กๆ 1 2 3 4 ฟา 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 ต่อไปเป็นข้อที่2ค่ะ นั่นก็คือโน้ตเสียงซอนนั่นเอง เดี๋ยวเรามาทำสัญญาณมือและออกเสียงซอนไปพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4 ซอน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  อีกรอบนะคะเด็กๆ 1 2 3 4 ซอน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  ต่อไปคือข้อที่ 3 ค่ะ ในข้อนี้นะคะคุณครูก็ได้เพิ่มสัญญาณมือเสียงฟาเข้ามาค่ะ เดี๋ยวเรามาปฏิบัติพร้อมกับออกเสียงไปพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4 ฟาฟาซอนซอน เรามาปฏิบัติอีกรอบนะคะ 1 2 3 4 ฟาฟาซอนซอน เก่งมากค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ นี่คือสัญญาณมือเสียงฟา ออกเสียงว่าฟา และนี่คือสัญญาณเสียงซอน ออกเสียงซอนค่ะ ตอนนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้สัญญาณมือไปทั้งหมด 5 เสียงแล้วนะคะ ตั้งแต่สัญญาณมือเสียงโด สัญญาณมือเสียงเร สัญญาณมือเสียงมี สัญญาณมือเสียงฟา แล้วก็สัญญาณมือเสียงซอนค่ะ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอถัดไปเด็กๆรอติดตามนะคะ ว่าเราจะมาเรียนเรื่องสัญญาณมือเสียงอะไรกันต่อค่ะ ในช่วงที่โรงเรียนได้ปิดเรียนไป เด็กๆกลับไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนกันด้วยนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพ สวมแมสและล้างมือกันบ่อยๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เด็กๆพนมมือขึ้นค่ะ 1 2 3 4 สวัสดีคุณครู หนูขอลาไปก่อน สวัสดีคุณครู หนูขอลาไปก่อน สวัสดีคุณครู หนูขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะคุณครูกิฟต์
ขอบคุณครับคุณครูฟิล์ม